ไปเพื่อ โอ้ ลมไม้นี่ โอ้ย เอาไม่อยู่นะ อย่าร้องงาม เนียนเม็ดแล้ว ไปปลือว่าดีแบบนี้ โอ้ย ลื่น เอาหวัดดีครับผมพบกับผมเด็กในมุ้งกันแล้วนะครับแล้วก็วันนี้นะครับพารถมาลุยป่านะครับผม ใช่ลุยนะครับขึ้นเขานะครับผมเมื่อกี้ขึ้นบนสันเขานู่นนะครับ แล้วก็ลงมาทางนี้ ทางที่ว่าลำบากเว้ยนะครับผมนู่นดูนะครับ ไม่รู้ชนเครื่องมั้งไหมนะครับ ไม่รู้อย่างรัวมั้งไหมนะครับผม กาวันนี้นะครับผมเดี๋ยวจุดประสงค์ว่าจะขึ้น เขาไปทางนี้นะครับ ไปทางที่ว่าโดนตกแล้วก็ไปขัดห้างบนป่าที่โดนตกข้างบนนะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยก่อนจะรับชมคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับก็ไม่ต้องพูดมากตามมาเลยนะครับ เดี๋ยวลูกแจก่อน ลืมแล้ว น้ำใส่หมาครับตรงนี้ ตอนนี้นะครับเพื่อนๆก็ข้ามคลองมาแล้วนะครับ ฝ่ายนู้เป็นถนนนะครับลำบากมากที่ว่าผม ขี่รถข้าวมานัวเห็นรถอยู่ ดูไหลริบๆนะครับ แล้วก็ฝ่ายนี้นะครับเป็นป่าที่ว่าผมจะไปขัดห้าง ก็ตอนนี้ประมาณบ่ายโมงแล้วก็ฝนทำทายตกนะครับ เดี๋ยวเราก็แค่ไปดูจุดเดี๋ยวว่าอีขัดห้างกันดีกว่านะครับผม
พี่ เฮบ
ยา ดูเพื่อนๆ เป็นป่าดงดิบจริงๆครับตรงนี้เป็นป่าออโต้ระบิดครับมีเอฟ เนี่ยขึ้นทุกที่ได้เอฟทุกที่นะครับ อย่าเป็นเอฟเรสนะครับผม ข้ามาก่อนนี่ข้าเดียวนี่ครับ ตัดช่องถวนเนี่ย โอ้เที่ยวอย่างแรงเลยนะครับ อย่า นี่ก็เป็นลุงเงาะป่านะครับผม ตอนมาอยู่ตรงนี้ เจอทางเอฟเจอทางเงาะป่านะครับ ตอนมาอยู่ตรงนี้ แล้วก็รู้สึกว่ามีสมุนไพรด้วยนะครับย่อมนี้ เป็นพวกกำแพงเจ็ดชั้นแล้วก็ เป็น ไม้สมุนไพรต่างๆครับในป่าเดี๋ยวถ้าเจอเดี๋ยวผมก็ให้ดูนะครับ ก็ได้ขึ้น มาอยู่ใต้โคนต้นไม้เย้ยนะครับที่ว่าโดนตกรอบที่แล้วนะครับผม โดนก็ไรวิเวลเลยนะครับผมไม่เจอเลย ก็เดี๋ยวเดิน ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับขบวนนู้น อย่าเฮ็บ ผมกลัวเฮ็บอย่างแรงเลย จ้าตอนนี้เพื่อนๆก็ขึ้นมาเลยมาเถโดนตกเลยนะครับผมก็ขึ้นมาข้างบนเลยนะครับเดินมาเรื่อยๆ บริเวณนี้เป็นไม้ไผ่ลมนะครับเต็มหมดเลยไม้ไผ่ปลูก ก็ตรงนี้นะครับผมเล็งเห็นนะครับตอนนู้น แหลมเห็นนะครับตรงนู้นคัดได้หนึ่งต้นนะครับ แต่ก็ ตอนนี้ไม่รู้นะครับตอนนี้คัดได้ไหมมันเหลตรงมันต่ำเกิน นะครับเดี๋ยวก็ นี่ต้นนี้หมายด้วย ต้นนี้ก็น่าคัดแต่สูงไป
เป็นไง
ตรงนี้เหรอ
แต่นี่
มันก็คัดได้แน่ช่องกิ่งนี่มาร่วมกันแต่ว่ามันนี่รับน้ำหนักเราไว้ไหม คือแบบนี้นะครับเพื่อนๆถีคัดหน้างั้นจะสูงเกินก็ไม่ได้ต่ำเกินก็ไม่ได้ต้องเอาไว้พอดีพอดีเอาไว้เราขึ้นคัดบ่ายๆแล้วก็ไม่ลำบากจนเกินไป ต้องหาทีไปนั้น ถ้าขึ้นแล้วอันตรายมันลำบากนิดไม่ได้นะ เดี๋ยวเดินไปเลยตรงนั้นตะกี้ เพื่อมีทีว่าแบบหมอทุ่มมานี่นะครับ เนี่ยครับเพื่อนๆสามต้นนี้ก็สวยนะผมว่า เลยนะครับนู่นเปลี่ยนขึ้นมาเลยที่ สามต้นนี้ ถ้าเราอีคัดก็ได้แต่มันอันตรายระกิดตรงเดียวว่าไม้มันอยู่คนละต้นกัน ซึ่งถ้าลมพัดมันโยกเยกได้ทำให้ขาดลุดได้ ซึ่งเราว่าต้นเดียวอะ เดี๋ยวกิ่งมากๆว่าต้นเดียวไปเลยต้นนี้เหรอเดี๋ยวไปเลยข้างหน้านู้น มีผักเลี้ยงไปนะครับปลานี่ผักเลี้ยงบอกเรา ผักเลี้ยงเยอะนะ ผมได้เดินมาเรื่อยๆนะครับเจอกับต้นไม้สองต้นนะครับ นี่ต้นนี้ต้นหนึ่งต้นนี้ต้นหนึ่งเดี๋ยวผมไม่รู้เอาต้นไหนดีนะครับสองต้นนี้ เดี๋ยวผมก็ไปเละใต้โคนก่อน ดูนะครับมันมีกิ่งเยอะเหมาะสมที่ไหวขัดห้าง ซึ่งถ้าว่าต้นนี้นะครับมัน เหมาะสมตรงที่ว่ามันสูงแล้วก็มันเห็นวิวไกลนะครับ แต่ถ้าต้นนี้ มันก็รองลงมานิดนึงต่ำแต่ความสูง ไม่ต่ำมา10 เมตรพี่นะครับช่วงต้นนู้นน่าจะ10ว่าตอนนี้น่าจะ10 เมตร จ้ะไปดูใต้โคนนี้วะ ตอนนี้ก็ถากับตึกสองชั้นน่าจะได้มั้งผมว่า ความสูงนะครับ ก็ ผมกำลังพิจารณาอยู่ว่าเมียผมจะขึ้นได้ไหม ผมคิดว่าผมจะทำบันไดไม้ไผ่ขึ้นไปนะครับแต่ว่าตอนที่ผมขาดนี่ผมจะขึ้นตัวเปล่าก่อนจะไม่ทำบันไดไม้ไผ่ จะขึ้นไปคัดก่อนนะครับผมคัดให้เป็นรูปร่างแล้วก็ทำบันไดไม้ไผ่ อีกที่นึงนะครับ ก็ตอนนี้ก็ไปหาวัสดุก่อน ไม้คาน3-4 ตัวแล้วก็ไม้พื้นนะครับผม ก็ต้องใช้ไม้ใหญ่ๆ อ๋อลืม เดี๋ยวผมวางปีไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ ฟันดูล่ามันเหลือปีก็ เดี๋ยว ผมวางปีตรงนี้เลยก็กินน้ำสักเขือก ค่ะเดี๋ยวไปกวนไม้โอเค โอเคเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ไม้ครบมาเลย ถ้าคาดไม้พื้นเมื่อกี้อันนะครับ ก็เดี๋ยวผมขึ้นมันต้นไม้นี่ เดี๋ยวเราเตรียมเชือกมาแล้วนะครับเชือก ขนาดกี่มิลผมไม่รู้นะครับเพราะว่า ผมไม่ได้วัดมานะครับผม เนี่ยเชือก เนี่ยครับเชือกของผม นะครับขนาดกี่มิลผมก็ไม่ทราบนะครับเดี๋ยวเอาเชือกเนี้ยดึงไม้ขึ้นไป เดี๋ยวผมลองขึ้นดูก่อน แล้วก็ใช้เชือกเหล็กพกเดี๋ยว เสียงอะไรไม่รู้ ไม่รู้ขึ้นรถไหมนะครับเพื่อนๆเพราะว่ามันมีต้นระงดอยู่ด้วยนะครับเต็มหมดเลย แล้วก็มีลูกไม้อยู่ด้วยต้นนี้ลูกอะไร เดี๋ยวผมก็ลองขึ้นดูก่อน ขึ้นได้ไหม แต่ขึ้นไม่ได้ครับ มันขึ้นไม่ได้กับต้นนี้ อย่าเสี่ยงอย่าเสี่ยงขึ้นไม่ได้ ขึ้นได้แน่แต่ปลำ เดี๋ยวเกิดผมไปควายต้นระงดนะครับแล้วลุดลงมาอันตราย ตัวต้นนู้นวะ หายาลังกะ เดี๋ยวข้าวทางข้าไปห้าต้น ที่ทุ่งมานี่นะครับต้นนู้นมันมีเป็นปุ่มนะครับผมเพื่อปรับปุ่มปรับได้ โอเคไปต้นนู้นวะ ทุ่งหมากตัวนี้ เก่งเอก เก่งเอกเลย เดี๋ยวพักก่อนพักก่อน อย่าลงดิพื้นเลยนะ โอ้ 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 วัว โอเค เรื่องอะไรหมาไป เอา อยู่ไปกัน เดี๋ยว ยากขนาดว่าพ่อ ดู โอ้เวียนหน้าจัง ลากแล้วลูกคือ
โอเคตึงเลย
ฮะถึงเร็ว
อืม
ถึงเร็วเดี๋ยวพื้นมันไม่ถึงเลยข้าไม่ถึง
นี่อยู่ด้านล่างนี้
ข้าไม่ถึง ข้ามันเจ็บจัดเลย โอ้
โอ้ตาซึ่งด้านล่างเลยวัดไปเร็ว
เล่เพื่อนๆ ทุ่งกันนั้นเลย โอ้นู่ ถึงต่อเช้า ผมว่าวันนี้นะครับ เดี๋ยวควันไม้เพ้ยมา ทำบันไดขึ้นไปวะ นะครับ จ้าโอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ลงมาย่างบดไผ่เลย คิดเรที่เรกคิดว่าดูพวกตอนดู ถึงกลายมาพวกตอนนี้โอ้ต้นนี้ทุ่งมากนะครับ ทำเผื่อ FC เลยเพื่อนๆดู ตอนข้าขึ้น โอเคมาเลยแบบ เก่งไก่คือ เก่งไงแม่ ก็ทำเผื่อเพื่อนๆเลยคลิปนี้ เดี๋ยวเราไปทีไปกันก่อนนะไปอ๋อเนี่ย เดี๋ยวผมก็กินน้ำนิด
ยุง
อย่าลังกะ อะไรยุงนี่อีเมียมันไม่ตีตามเลยครับมันนั่งตียุงเลย ชาดนุกยิงเมียเรา กะ เพื่อนๆเดี๋ยวผมก็ตัวเดินทางกลับบ้านก่อนนะครับระหว่างเดินทางก็เดี๋ยว ถ่ายให้เล่นะครับว่าระยะทางมันไกลขนาดไหน ก็คือคลิปนี้นะครับผมมาขัดห้างให้เพื่อนๆดูนะครับ กาต่อเช้ามาอีกวันหนึ่งนะครับผมเพราะว่าเราคัดไม่เสร็จ ถึงคัดไม่เสร็จผมก็ไม่รู้ทำปรือนะครับ ก็คือเรื่องของเกี่ยวว่าแบบความเชื่อลี้ลับอะไรผมก็ไม่เข้าใจเท่าไรนะครับผมก็ได้นึกถึงนะครับผมก็เจ้าที่เจ้าทาง พรุ่งนี้ก็เดี๋ยวจะมาจุดธูปจุดเทียนนะครับผมมาขัดห้างอีกทีนึงแล้วก็นอนนะครับผมก็รอติดตามชมกันได้เลยนะครับผม ก็ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับก็โอเคครับเดี๋ยวขอตัวเดินทางกลับบ้าน ครับ เนี่ยครับเพื่อนๆระหว่างทางเดินกลับนะครับนี่แมงไม้นะครับ จะอยู่เหมือนไม้เลย ก็เราปล่อยก็ว่านะ อย่าไปยุ่งกับก็ ไม่รู้มีพิษไหมเราก็ไม่รู้นะ ลงตา โหฮัลโหลไป ไป นี่ดูครับบรรยากาศ นะครับตอนเกือบค่ำแล้วนะครับตี 5วะ เป็นไม้ต้นใหญ่นะครับ นี่ก็ทะเลต่ำไว้ ไม้เลย ผมไม่รู้จักกันนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้จักไม้ประเทศเป็น กับข้าวไม่อดนะครับลุงป่าตีแบบนี้ นะครับ นี่ปลาเกี้ยงปลาลุยเม็ดนี่ นะครับแล้วก็ดูนี่ดอกเข้มป่า เข้มป่ามี2,000 3,000อยู่นะครับสีขาวแล้วก็สีส้มสีแดงนะครับแต่ผมเจอได้สีส้มนะวันนี้ ซึ่งก็ เดี๋ยวหาทางไปก่อนนะครับ ไม่ได้ทำทางไว้ดีใจ น่าจะเป็นทางนี้ ทำสัญลักษณ์ไว้ก่อนนะครับ แม่ โอ้ดูมันในลูกอะไร ดูมันใน ลูกอะไร ผมไม่รู้จักจริงๆนะครับ นี่ต้นมันเป็นน่าจะต้นนี้นะครับหนูดู ถ้าขาดขัดห้างคนเดียวนะนอนได้ต้นนี้ นะครับเราเริ่มหมายคันสักนิด นี่ต้นนี้ก็นอนได้ แต่ว่าบรรยากาศเราจะไม่เห็นนะครับตอนนี้ โอ้ บ้านเลยป่าแถวนี้ครับ ดู แต่ว่าผมกลัวต้นไม้รักเสียแล้วนะถ้าว่าเจอต้นไม้รักปุ๊บผมไม่ก้าวเก๋ทันที หวยไม่ตั้งตัวนะครับ ว่าถึงเรามาทางไหนเจ๊ โอ้ดีดีดีผมจำสัญลักษณ์ไว้นะครับ ซึ่งถ้าว่าเราฟันเตียนคืนก็ไม่ได้นะครับเดี๋ยวเพื่อตัดไว้มันไม่เข้าเก๋ ตอนนี้ก็เยอะนะครับ คุณไม้นะ สายนะครับ นี่เพื่อนๆดูนะ นี่เป็นไม้เกณฑ์นะ สวยมากครับเอาไปประดับได้นี่ถ้าคุณชอบนะครับ นี่น่าจะเป็นเกณฑ์ไม้รัก นะครับผมเฮ้ยไม้รักกับไม้นาบุตรด้วย ไม้นาบุตรนะครับ เป็นเกณฑ์ไม้นาบุตรต้นนี้ ต้นนาบุตรนะครับเนี่ย ที่ก็นิยมไปทำ ดามปลาดามมีดนะครับดามควาน อันนี้ก็จะเป็นไม้นกโนนไม้โอ้ไม้เขียนทองนะครับ มันอะไรนุ่งอะไรบ่อย ไม้เขียนทองนะครับ เนี่ยต้นเขียนทอง ผมว่าเปลกๆนะ ผมว่าไม้นี่ผมเคยเห็นแบบเมื่อว่าเห็นแต่ที่เขาปลูกนะครับใบมันคลายเป็นนี่ นี่เขียนทองมันเลยครับแต่ต้นเล็ก ดีผมไม่กัดอ้างเนาะมันเขียนทอง
ไม่ดีเหรอ
ไม่ตะเคียนนะ
โอ้
ไม่ถือเราก็จะดีจะตั้งนะเรามานอนนะ เราไม่ได้ลบลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างไร
อะไร
ลูกไอ้นั่นลูกไม้มา เดี๋ยวไปตัก
กับบ้าน
นี่เราก็เดินไปเรื่อยๆนะครับ ก็ตอนนี้นะครับเพื่อนๆก็เดินลงมาถึง ป่าดงเดี๋ยวว่ามีสัตว์มีพิษนะครับพวกเห็บพวก ของมีพิษนะครับ แบบต้นไม้มีพิษ ยานเชือกมีพิษนะครับอยู่ตรงนี้มันเลยนะครับ ป่าตรงนี้เดี๋ยวว่าโดนผมตกอยู่ตรงนี้นะครับ อันตรายมากๆเพื่อนๆอย่าเดี๋ยวผมจะไม่ท้ายให้ดูนะครับป่าเทพนี้ คือเป็นป่าที่ว่าเขาเรียก อโศรพิษนะครับตรงนี้ ก็เดี๋ยว ผมแคบลงนะครับจากป่าตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันที่รถนะครับผม ก็โอเค ไม่ใช่โดนครับเพื่อนๆเละเหมือนโดนเลยเคล็ดมือไม่แล้ว เฮกแล้วแล้วกับได้เพร่แล้ว ไอ้ยา บนเจ้าทีไปแล้วนี่ ไปไม่ให้พบ โอเคไปเดินกันต่อ เดี๋ยวไปเจอกันถ้าไม่มีเหตุการณ์เลยไปเจอกันตีริมน้ำครับ ไปเดี๋ยว กี่คำ เพื่อนๆตอนนี้ก็ มาถึงที่รถแล้วนะครับผม โอ้ไกลมาก เหนื่อยเลยวันนี้ กะวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็ยังเลือกขัดห้างเพิ่มเติมสักเล็กน้อยแล้วครับแล้วก็มานอนพรุ่งนี้นะครับผม ก็ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับอย่าลืมติดตามนะครับติดตามตัวจากนี้นะครับผมมานอนห้างขัดห้างกะโอเควันนี้ก็ตัวลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ